คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน โดะงู คิดว่าหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินทฤษฎีหรือความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่อาจเคยมาเยือนโลกของเราในอดีตกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ทางซีกโลกตะวันตก เช่นที่เม็กซิโก เปรูหรืออังกฤษเป็นต้น ในวันนี้เราจะพาไปดูร่องรอยอารยธรรมที่น้อยคนนักจะรู้ว่าที่ญี่ปุ่นนั้นเขาก็มีของแบบนี้อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ ตุ๊กตาดินเผาโดะงูซึ่งเป็นประติมากรรมโบราณที่มีอายุยาวนานก่อนคริสตกาลด้วยซ้ำ ตุ๊กตาโดะงูมีหลากหลายรูปลักษณะปัจจุบันถูกค้นพบมากถึง 15,000 แบบเลยทีเดียว รูปแบบที่พบเยอะที่สุดจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพศหญิงเนื่องจากมีหน้าอก เอวคอด สะโพกผาย แต่หน้าตาออกจะแปลกประหลาดพิลึกพิลั่นไปสักหน่อย คือมีหัวโต ตากลมโต มักสวมหมวกขนาดใหญ่ คาดเข็มขัดและใส่เสื้อผ้าหน้าตาแปลกๆ ที่ไม่คิดว่ามนุษย์ในสมัยนั้นจะแต่งตัวกันแบบนี้ เพราะโดะงูนั้นถูกสร้างขึ้นในยุคโจมง ยุคที่เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 10,000 ถึง 400 ปีก่อนคริสตกาลนู่นเลยครับผม ยุคโจมงเป็นยุคที่อยู่ร่วมสมัยกับอารยธรรมในเมโสโปเตเมีย ก้ำกึ่งระหว่างยุคหินกลางและหินใหม่ ชาวโจมงดำรงชีพด้วยการหาของป่าล่าสัตว์ มีการทำภาชนะเครื่องปั้นดินเผา และทำลวดลายด้วยการกดดินที่ยังเปียกอยู่ด้วยเชือก มีการทำการเกษตรกรรมขั้นต้น และใช้ชีวิตแบบกึ่งติดที่ ก็คือยังมีการย้ายถิ่นฐานกันบ้าง และอาศัยอยู่ในถ้ำหรือไม่ก็บ้านที่สร้างขึ้นแบบง่ายๆ โดะงูนั้นถูกค้นพบอยู่หลายพื้นที่ในญี่ปุ่น ตั้งแต่แถบคิวชูไล่ขึ้นเหนือไปถึงโทโฮกุและฮอกไกโด ชิ้นเก่าแก่ที่สุดที่พบอายุประมาณ 10,000 ปี ส่วนชิ้นใหม่สุดอายุประมาณ 2,300 ปี นอกเหนือจากโดงูรูปร่างมนุษย์ที่มักจะพบเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังมีรูปแบบอื่นๆอีกด้วย เช่นใส่หน้ากากสามเหลี่ยม แบบมีเขาใส่สนับแข้งเป็นต้น ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามสถานที่ค้นพบ ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1960 มีทฤษฎีอธิบายว่า โดะงูนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งครรภ์ซึ่งก็คือเทพมารดา สร้างขึ้นเพื่อบูชาเกี่ยวกับการเกษตรและพืชผล เพราะเพศหญิงนั้นสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และการให้กำเนิดชีวิตใหม่นั่นเอง แต่สุดท้ายทฤษฎีนี้ก็ตกไปเนื่องจากนักโบราณคดีในยุคหลังพบว่า ตุ๊กตาดินเผาเหล่านี้เหมือนกับเป็นของเล่นหรือเครื่องประดับทั่วๆไปในวัฒนธรรมของชาวโจมงเท่านั้น ซึ่งถูกพบปะปนอยู่ทั่วไปกับซากโบราณที่เป็นที่พักอาศัยหรือสุสาน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของโดะงูที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาโยงเข้าถึงเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นที่ชุดแต่งกายนั่นเอง เพราะแทบทุกตัวที่จะสวมชุดที่ดูคล้ายกับชุดอวกาศ ดวงตาที่กลมโตนั้นอาจจะเป็นแว่นที่สวมอยู่ บางชิ้นก็ยังมีการสวมถุงมือถุงเท้าด้วย มงกุฎทรงสูงที่สวมอยู่ก็ดูเหมือนเสาอากาศ เหล่านี้เองจึงทำให้นักโบราณคดีชาวญี่ปุ่นคิดว่าชาวโจมงน่าจะสร้างเลียนแบบอะไรสักอย่างที่ดูผิดยุคผิดสมัยเอามากๆ นอกจากนี้โดะงูยังถูกนำไปเชื่อมโยงกับตำนานเทพปกรณัมชินโตในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นด้วย เทพเจ้าฮิโตโคโตโนชิ เป็นเทพที่มาเยือนมนุษย์เพื่อสอนให้มนุษย์รู้จักวิทยาการต่างๆ และสอนให้รู้จักสร้างและใช้อาวุธด้วย เทพองค์นี้เป็นเทพในชุดโจมง ถืออาวุธที่ไม่มีอยู่ในโลกใบนี้ และมีหมวกเหล็กสวมบนศีรษะ โดยสรุปแล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า ตุ๊กตาดินเผาโดะงูนั้นมีต้นแบบมาจากเทพเจ้าหรือมนุษย์ต่างดาว หรืออะไรก็ตามที่เราไม่รู้จัก เพราะมันเป็นของที่มีมานานเป็นหมื่นปีแล้วนั่นเอง และพวกที่สร้างมันขึ้นมาก็เวียนว่ายตายเกิดไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว